วันนี้ผมพาเพื่อนๆมาเที่ยวที่อำเภอแม่สรวยจังหวัดเชียงรายครับ ระหว่างทางได้แวะร้านกาแฟท่ามกลางหุบเขาธรรมชาติ
เอาอเมริกาโน่ครับ เย็น
ชื่อร้านกาแฟลุงมาครับ
ไม่หวาน
ผมได้สั่งอเมริกาโน่ไม่ใส่น้ำตาล เพราะปกติ อ้วนอยู่แล้วครับ ไม่อยากอ้วนเพิ่มไปกว่านี้ครับผม บรรยากาศภายในร้านนะครับ ก็สวยงามนะครับ แล้วก็มีแพะนะครับ แพะเข้ามากินข้าวโพดนะฮะ
ทำอะไรกันอ่ะ
ข้าวโพดนี้ไม่ได้เอาไว้ให้มันกินนะฮะ
ทำอะไรไหม
เขาเอาไว้ประดับร้านนะครับผม ก็โดนไล่ไปแล้วนะครับผม
อันนี้เขา ไปครับ
น่ารักมากๆเลยครับ
เอ้าผมไม่ได้แขวนให้มันกินเหรอแขวนประดับเฉย
ผมก็ได้อเมริกาโน่มาแล้วนะครับ อเมริกาโน่ไม่ใส่น้ำตาล ก็มานั่งชมบรรยากาศสักนิดหนึ่งนั่งเก๊กสักหน่อยหนึ่งนะครับ ดื่มด่ำกับธรรมชาติที่สวยงามนะครับ บรรยากาศที่นี่ได้มากเลยนะฮะ ไม่ใช่ว่าได้กันนะครับ ได้ในที่นี้ก็คืออากาศเย็นและบริสุทธิ์มากครับผม บรรยากาศรอบๆนะครับ เป็นภูเขาที่โดนตัดไม้ทำลายป่าไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ เก๊กท่าสุดบรรยากาศอีกสักนิดนึงนะครับ แต่ที่จริงไม่ได้บริสุทธิ์สักเท่าไหร่นะครับ ฝุ่น PM 25 ทั้งนั้นนะฮะ หลังจากนั้นผมก็ได้เดินทางต่อนะครับผม จุดมุ่งหมายปลายทางของเราก็คือเขื่อนแม่สรวยนะครับ เราขึ้นมาถึงจุดของเขื่อนแม่สรวยแล้วครับ ท่ามกลางบรรยากาศที่สวยงามและเย็นสบายครับ เราได้ขึ้นมาที่ร้านอาหารภูน้ำสวย บรรยากาศด้านบนก็สวยงาม ตามชื่อของมันเลยครับผม แล้วก็มายืนเก๊กอีกสักนิดนึงนะครับ ทำท่าถ่ายรูปถ่ายภาพไปอย่างนั้นนะฮะ แต่ที่จริงไม่ได้ถ่ายอะไรเลยครับผม สนุกสนานกับการเต้น กับบทเพลงที่เปิด บนแพที่เขาเช่านะครับผม แล้วก็เล่นกับลูกแมวสักนิดนึงนะฮะ เพื่อให้เขารู้ว่าเรารักสัตว์นะครับผม แล้วก็ถึงเวลากินน้ำดื่มแก้กระหาย ก็คือน้ำเก๊กฮวยของเรานั่นเองนะครับ แล้วก็สั่งอาหารมาดับความหิวนะฮะ ละลานตากันเลยทีเดียว ถ้าพูดถึงที่นี่แล้วนะครับ บรรยากาศบวกกับอาหารที่ราคาถูก ผมเลยอยากชวนเพื่อนๆมาเที่ยวที่นี่กันเยอะๆกันครับ ที่อำเภอแม่สรวยจังหวัดเชียงราย ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ